การแข่งขันกีฬาอาวุโส ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สอง มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีดร.นาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด มีนายณัฐวุฒิเรืองเวชประธานกรรมการจัดการแข่งขัน ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สอง นายอัมพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายวิษณุไลชพิษ รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายบริหารนายวิวัฒน์วิการตโนรส เลขาธิการสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทย และนายสุกรีสุภาวรีกุล ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ พร้อมด้วยนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ จาก สิบสี่ ชนิดกีฬาและ หนึ่ง กีฬาสาธิตที่มีการจัดการแข่งขันเข้าร่วมงาน ที่บริเวณลานวัฒนธรรมเทศบาลนครสงขลา ชายหาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลา ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด โดยจังหวัดสงขลาจัดการแสดงชุดมโนราจากศูนย์การเรียนรู้วัดควนลัง และชุดสงขลาพลาเพลิน จากชมรมไลน์แดนซ์ สนามติณสูลานนท์ อบจ.สงขลา สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับบรรดานักกีฬาจากจังหวัดต่างๆได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นนะคะ มีกลุ่มสาวๆกลุ่มหนึ่งกำลังถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานในบรรยากาศของพิธีเปิดนะคะ สวัสดีค่ะสาวๆ โอ้โห
โม
สาวๆกลุ่มนี้มาจากไหนคะ
โมโมเปสเรน ก็คือจังหวัดสุรินทร์ติดติดชายแดนเลยนะคะหากติดชายแดนกัมพูชาเลยค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรม จังหวัดสุรินทร์เชิญเที่ยวงานช้างนะคะ
มาไกลจากสุรินทร์แบบนี้มาถึงสงขลาเป็นบรรยากาศแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะมีความสุขแค่ไหน
มีความสุขมากค่ะ เพราะว่าที่บ้านเราไม่มีทะเลนะคะ พอมาเจอทะเลแบบเราสดชื่นมากค่ะ ชอบมากบรรยากาศอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่เคยมีทะเลนะคะ มีแต่น้ำจืด
แข่งขันแข่งขันกีฬาอะไรแล้วมั่นใจแค่ไหนคะ
เอ่อก็เรามาแล้วก็ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อกระโดดไกลเขย่งก้าวกระโดดกระโดดสูง กระโดดข้ามรั้วค่ะ ทุ่มน้ำหนักขว้างจักรมีทุกประเภทค่ะ มีตั้งแต่ มีตั้งแต่ หกสิบ ถึง แปดสิบ ปีค่ะ มาจากสุรินทร์เรา
พูดภาษาสุรินทร์เชิญชวนให้มาเชียร์ทีมสุรินทร์หน่อยจ้า
โมแม่เอาบองประโอนโมเชียทีมสเรนเยิงออยชเนียออยบานเรียนลับปะเตียจ้า ขอบอกุลจ้า
สู้ไหมสู้สู้ไหม
สู้ค่ะ
สู้สู้หน่อยค่ะ มากันที่ทีมกรีฑาจากเมืองหลวงกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะวันนี้โอ้โหมากันหลายชีวิตเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อเราพูดคุยกับพี่ใหญ่ของทีมกันก่อนนะคะแปดสิบหกยังแจ๋วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะกับการแข่งขันครั้งนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันเลื่อนสุดท้ายใจหายใจคว่ำแล้วก็มาได้จัดแล้ว
ครับดดีใจมากครับที่ได้ มีการแข่งขันคราวนี้ พวกน้อง
ว่าจะได้มาไหม
<laughs> พวกน้องๆก็ก็ดี พวกก็ซ้อมกันซ้อมเลื่อนซ้อมเลื่อนกันมานานแล้ว ครับ ดีใจเต็มที่เลยครับ
น้องอีทสัมภาษณ์หน่อยน้องอีทอ่ะ
ค่ะ ก็พวกเราพร้อมนะคะ ทีมกรุงเทพมากันทั้งหมด สามสิบ กว่าคนค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมในการแข่งขันค่ะ
ครับ
มั่นใจแน่นอน
มั่นใจค่ะ
มั่นใจครับมั่นใจ
ฝากให้แฟนๆที่เมืองหลวงกรุงเทพช่วยเชียร์เราหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ติดตามผลงานนะคะ ทั้งทางด้านประเภทลูกและประเภทลานค่ะนะคะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ได้เหรียญทองแน่นอนค่ะ
ด้านดรนาทีรัชกิจประการ ประธานคณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า การแข่งขันรายการนี้จัดที่จังหวัดสงขลาบ้านเกิด จึงมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก เชื่อว่าเมื่อมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันออกไปสู่สาธารณะ ก็จะช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาได้เป็นอย่างมาก
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะนักกีฬาที่เข้ามาวันนี้เข้ามาเยี่ยมในจังหวัดสงขลาอยากให้เก้าวันนะคะที่มาอยู่ในจังหวัดสงขลาให้ท่านได้เที่ยวได้ชิมได้ช็อปนะคะศักยภาพของสงขลามีมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะซึ่งที่นี่เรามีอาหารสดรวมถึงอาหารที่เป็นเอกลักษณ์แท้ๆนะคะภายใต้ของจังหวัดสงขลานี่มีมากมายวันนี้เราจะมีสาธิตการทำขนมแต่นอกเหนือจากขนมเรามีอาหารที่หลากหลายมากๆของจังหวัดสงขลานะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านใช้เวลาเก้าวันที่อยู่จังหวัดสงขลาให้มีความสุขมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งวันนี้เรามีการท่องเที่ยวมากมายนะคะเรามีเขามีนามีป่ามีเลเพราะฉะนั้นท่านมีเวลานะคะนอกเหนือจากมาเที่ยวมาอยู่ที่นี่แล้วก็ชิมช็อปที่นี่แล้วอยากให้ท่านได้สัมผัสกับเรื่องการท่องเที่ยวแล้วภายใต้ของทะเลสีขาวนะคะหาดทรายสีขาวซึ่งมีความยาวก็อยากให้ท่านได้มีความสุขนะคะไม่ว่าจะทางตาทางกายทางสัมผัสทุกอย่างนะคะเก้าวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกนักกีฬาทุกจังหวัดที่มาในวันนี้ค่ะ
สำหรับการแข่งขันวันแรกบาสเกตบอลรอบแรกที่ยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลา รุ่น หกสิบ ปี ซี อาร์ ซี เมืองเกษตรกรสงขลา ชนะแซบซีเนียร์ สี่สิบหกต่อสามสิบสี่ มุ่งเจริญพรชนะชมรมบาสเกตบอลหาดใหญ่ เจ็ดสิบสี่ต่อห้าสิบเก้า ส่วนฟุตบอลรอบแรกที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประเภทมาสเตอร์ เทศบาลเมืองสเตงนอกยะลา ชนะอาบูนาซิตี้ สามประตูต่อศูนย์ทีมป้อนสุขสงขลา ชนะนารา เอฟ ซี ห้าประตูต่อศูนย์ อาวุโสปัตตานีชนะชมรมฟุตบอลสกอมพรีเมียร์ หกต่อศูนย์ ที่สนามจีรนครประเภทดีเจน สงขลา เอ็น แอนด์ เอ็น ชนะเจริญนครปัตตานี สามประตูต่อสอง กระบี่ชนะสุราษฎร์ธานี สี่ประตูต่อสาม นารา เอฟ ซี ชนะพิษณุโลก สามประตูต่อหนึ่ง ปิดท้ายที่เทนนิสรอบแรกที่สนาม เอ ซี Sport Center หญิงเดี่ยวรุ่นอายุ สามสิบห้า ปี ภัทรวดีศรีหาคุณ ชนะภาวนาโรจน์วงชัย แปดต่อสอง ชายเดี่ยวรุ่นอายุ สี่สิบ ปี ฉลองรัตน์ขุนทองชนะ วัชรากรสุริวงศ์ แปดต่อหนึ่ง ชายเดี่ยวรุ่นอายุ สี่สิบห้า ปี พานุสุวรรณโน ชนะดรสุชาติลิ้มกตัญญู หกต่อสี่ โดยในวันที่ เก้า มกราคมจะมีการแข่งขัน ห้า ชนิดกีฬาได้แก่ฟุตบอล บาสเกตบอล เทนนิส กรีฑา และเกตบอล โดยไฮไลท์อยู่ที่กรีฑา เทนนิส และเกตบอล ซึ่งจะมีการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน